เค ซี Greenville นะครับขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำเลยนะ ครัวกว้างมากๆเลยคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นทางที่เราเดินเชื่อมจากข้างบ้านนะ หลังนี้นะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับ ห้องครัวสามารถเดินเชื่อมได้รอบบ้านเลย แล้วก็ที่สำคัญมีห้องนอนด้านล่างให้ด้วย เราต่อเติมให้เต็มเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับตามนี้เลย สูงเลยนะครับเนี่ยฮะโปร่งด้านนี้อ่าตรงนี้โปร่งแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเดินเชื่อมออกด้านนอก ครัวแถมให้ครบเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหลังนี้จะสวยและน่าอยู่แค่ไหน ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน เค ซี Greenville ครับ บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยครับ บ้านหลังนี้ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำครับ เราทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆ หลังนี้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่จริง ๆ เลยนะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ครับหันหน้าทิศใต้แล้วก็ถนนเข้ามากว้างมากๆเลยนะครับ ห่างจากถนนคูซ้ายนะครับ ด้านหน้าประมาณ สอง กิโลเท่านั้นเองนะครับ หลังนี้จะสวยและน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยนะครับเห็นทางที่มาด้านนี้เป็นซอย อี สิบสาม นะ ก็ถือว่าทางกว้างมากๆเลยครับ เข้ามาประมาณ สอง กิโลครับคุณผู้ชมก็จะเจอกับบ้านหลังนี้นะ ด้านหน้าก็จอดรถได้ประมาณ สอง คันนะ ตรงนี้อ่าหน้าบ้านกว้างอยู่นะครับ ด้านในสุดตรงนี้ก็ทางตันแล้วหลังที่สองนะรองสุดท้ายนะครับ เป็นบ้าน บ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับคุณผู้ชม ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำเลย จุดเด่นเลยนะ หลังนี้หันทิศใต้แล้วก็ตัวพื้นที่รอบบ้านจะค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เนี่ยฮะจะมีสวนเดี๋ยวผมพาไปชมด้านใน เขาทำครัวให้กว้างแล้วก็ใส่ ห้องด้านด้านล่างอะครับ ห้องด้านล่างเพิ่มเติมให้ก็ถือว่าน่าอยู่อ่าเดี๋ยวพาไปชม อยู่ในซอยมิตรไมตรี สิบทับหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าเข้าสะดวกกว้างๆเลย มีร้านสะดวกซื้อมีเซเว่นนะคุณผู้ชมแล้วก็ สำคัญเลยเส้น คูซ้ายนะครับ ตอนนี้เขาทำถนนขยายออกเป็นสี่เลนกว้างๆอ่าก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับ ก็ใกล้แมคโครบิ๊กซีโลตัสนะครับอ่าใกล้สำนักงานเขตหนองจอกอ่าเดินสามารถเชื่อมออกได้หลายทางเลยประชาสำราญคลองสิบหกคลองสิบห้านครนายกลำลูกกาได้เลยนะครับถือว่าเดินทางสะดวกอยู่นี่ครับคุณผู้ชมอ่าเข้ามาจากตัวถนนนะอ่าจากรางวีขึ้นไปของตัวบ้านตรงนี้ก็ยกสูงให้หนึ่ง step นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็มแนวอ่าตามนี้เลยนะครับด้านบนใส่โครงหลังคา metal sheet นะครับ อ่า metal sheet แล้วก็ใส่รางน้ำซ่อนให้นะครับถือว่าดูสวยงามเรียบร้อยนะครับประตูเป็นโครงเหล็กอ่าบานสไลด์ด้วยนะครับตรงนี้โอเคเลยนะ บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมก็ผมเข้ามารีวิวตอนนี้ก็ ถือว่าช่วงเกือบยังไม่เที่ยงอ่าก็ถือว่าเงียบเลยนะแต่ว่าก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับเพื่อนบ้านอยู่ บ้านฝั่งนี้ก็อยู่นะ ก็น่ารักนะ เพื่อนบ้านน่ารักครับอยู่กันเป็นสัดส่วนเลย ก็ถือว่าได้บรรยากาศได้อ่าเพื่อนบ้านได้อะไรโอเคเลย บรรยากาศดีด้วยนะครับ เข้ามาเงียบเลยแล้วก็เย็นด้วยนะครับ เนี่ยครับด้านข้างของตัวบ้านได้ได้พื้นที่นะตัวตัวด้านข้างของตัวบ้านเองซ้ายขวาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่สามารถที่จะเดินเชื่อมไปที่ครัวได้เลยฮะเดี๋ยวผมเดินไปด้านในก่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพ นี่ครับ เดินเข้ามาจะลงเพิ่มเติมให้ในส่วนของอ่าพื้นหญ้าหรือต้นไม้เพิ่มได้นะ ตรงนี้เราเป็นหินคลุกไว้ให้ เดินเข้ามาสุดตรงนี้ได้เลย แทงน้ำปั๊มน้ำให้นะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนในครัวที่เราต่อเติมเพิ่มให้อ่าตรงนี้ก็เป็นประตูที่เราสามารถเปิดเดินเชื่อมเข้าที่ครัวนะครับ ก็สะดวกเลยเวลาซื้อกับข้าวครับ เดินมาอาหารสดอาหารเปียกต่างๆ เดินเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องผ่านตัวหน้าบ้านนะ ก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยสะดวกเลยเข้าครัวได้เลย อ่านี่เลยครับ ครัวต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยนะครับโปร่งกว้างโล่งแล้วก็โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูครับเดี๋ยวเข้าไปดูหลังนี้นะ นี่ครับมุมมองจากด้านนอกไปด้านอ่ามุมมองจากด้านในไปด้านนอกประมาณนี้เลยนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะมีต้นหมากแดงให้อ่าตรงนี้แล้วก็ต้นดอกเข็มให้ตรงนี้ด้วยนะอ่าแต่เราจะเพิ่มเติมให้ด้วยแล้วก็มีก๊อกมีอะไรให้ด้วยมีประตูน้อยด้วยนะอ่าตรงนี้นอกเหนือจากประตูที่เป็นบานสไลด์ตรงนี้นะอ่าแล้วก็มีประตูน้อยตรงนี้ให้เข้าอ่าก็โอเคเลยนะสำหรับหลังนี้นะครับ ก็ลงตัวแหละเนาะรายละเอียดราคาเนี่ยผมจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะ แล้วก็ราคาเนี่ยผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิป แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ นี่ครับนี่คือในส่วนของทรงตัวบ้านนะครับ หลังคาโครงเป็นแบบนี้นะครับทำให้ถึงด้านในเลยนะ จอดรถได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านส่วนนี้อีกนะครับอ่าโอเคถัดมาที่ผมพามาชมฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ ด้านนี้ก็จะกว้างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ ได้พื้นที่แบบนี้นะ มีต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรฮะต้นพุดหรือเปล่า แล้วก็ต้นหมากแดงให้ตรงนี้เนี่ยครับ กว้างอยู่นะครับโซนนี้นะ ถ้าเข้ามาอยู่ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้นะครับอ่าปรับเอาตามสเต็ปสไตล์เราเลย แต่ว่าได้พื้นที่แบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ห้องนั้นนะครับ ก็จะเป็นห้องที่เราต่อเติมเป็นห้องนอนด้านล่างนะอ่าก็ถือว่า ได้ความเป็นเอกประสงค์นะสำหรับ อ่าถ้าเลยที่มีผู้สูงอายุนะ ก็สามารถใช้ห้องนอนนี้นะครับเป็นห้องนอนด้านล่างได้เลยนะครับอ่าหรือจะปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับ เป็นห้องทำงานเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ กว้างนะครับ ห้องด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นที่ฉีดปลวกอ่าช่องนี้นะครับ เห็นท่อนี้ก็เป็นท่อฉีดปลวก ประตูนี้จะสามารถเปิดเชื่อมเข้าในตัวบ้านอ่าเข้าออกจากตัวบ้านได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับหลังนี้นะ แล้วก็หน้าต่างกระจกเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับมุมมองจากด้านในไปด้านนอก เห็นกว้างๆประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีจริงนะ เงียบกริบเลย ก็ยังมีแต่เสียงผมจริงๆเลยนะฮะตรงนี้มืดไหมครับคุณผู้ชม ตรงนี้บรรยากาศแดดร่มนะ ก็ถือว่าดีครับปกติแล้วจะเจอแดดเปรี้ยงเลย เมื่อกี้ผมเปิดคลิปมาโอ้โหแดดจ้าเลยครับดำหมดแล้วฮะคุณผู้ชม โอเคเลยนะครับ ก็หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาชมบ้านได้เลยครับ โทรหาผมได้เลยครับ ปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เผื่อผมมีไม่ใช่เผื่อครับ คือผมมีรีวิวบ้านเป็นประจำอยู่แล้วฮะมันจะได้เด้งแจ้งเตือนคุณผู้ชมเผื่อหลังไหนที่ถูกใจก็อาจจะสามารถได้เข้ามาชมได้เลยนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้สักช่องนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น รางน้ำซ่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อที่เขาทำให้ทางน้ำไหลลงมาตรงนี้นะ ก็เป็นแบบสไตล์ แปลกตาดีนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ลงพื้นด้านล่างได้เลย โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านเลยครับคุณผู้ชม อ่า ด้านหน้าของตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับ อ่า นี่เลยนะ เป็นประตูบานสไลด์นะครับ เป็นกระจก เป็นอลูมิเนียมสีออกโทนดำนะครับ ตัวบ้านก็ยกพื้นขึ้นจาก พื้น อ่ายกยกขึ้นจากพื้นประมาณ step สูงนิดนึง อ่าประมาณนี้ครับ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพประมาณนี้ ก็อีกพักน้อยๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้าน โอเค โอเคครับ ตามมา เดี๋ยวผมไปชม พาไปชมภายในตัวบ้านเลย นี่คือคือห้องโถงนะ เข้ามาก็จะประมาณนี้เลยครับ ด้านในปู กระเบื้องเป็นแกรนิโต้ครับ ลายแบบออกดูหรูสไตล์แบบสบายสบายตาเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะได้ชุด โซฟา อ่าโต๊ะกลางให้ชุดนี้แล้วก็สตูหนึ่งตัว เห็นไหมครับที่น้องต่ายนั่งอยู่เนี่ยครับ อ่า ได้สตูด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็ถือว่าลงตัวอยู่ครับคุณผู้ชม น่ารักน่ารักแบบนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมหันไปในมุมด้านนอกให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมอีกทีหนึ่งครับ นี่คือ โซนห้องรับแขกนะครับ ส่วนนี้ขวามือก็จะได้เป็นชุดชั้นทีวี built-in แบบนี้เลยครับ อ่าโคมไฟแบบนี้สวยๆนะครับ ดูแล้วอาจจะ ไม่กว้างมากครับตรงนี้ก็เป็นมุมที่ส่วนใหญ่ก็เราอาจจะไม่ได้นั่งในโซนนี้สักเท่าไหร่นะครับ อ่า อาจจะนั่งประเดี๋ยวประดาวนะครับ ก็โซนนี้ฮะเราเพิ่มเติมในโซนนี้ได้นะครับ อ่าจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ ที่ให้เลยนะครับ แต่ว่าเหมาะเลยนะ ตรงนี้เพราะว่า เราอาจจะขยับปรับเปลี่ยนเป็นโซนนั่งเล่นได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าเขากว้างอยู่ อ่ามุมนี้ก็จะมีเว้าให้ อาจจะลงโซฟงโซฟาต่างๆ ตรงนี้เพิ่มเติมได้ก็ปรับเปลี่ยนแล้วครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าบ้านเราก็อาจจะมาตกแต่งเอาตาม step สไตล์ของเราได้เลย ก็ได้ชุดนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ ประตูบานนี้ก็สามารถสไลด์เดินออกด้านนอกได้เช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้องตรงนี้ให้ด้วยนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าสนใจ น่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็น prop แต่งนะฮะ ต้นไม้ก็เป็น prop แต่ง ก็แต่ชุดนี้เราแถมให้นะครับ โต๊ะ แต่ว่าพวกต้นไม้ prop ต่างๆพวกนี้ก็เป็นของตกแต่ง ประมาณนี้ ก็ทรงประมาณนี้ครับคุณผู้ชมตัวบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดจากที่จอดรถนะเข้าจากโรงจอดรถประมาณนี้ครับอ่าตรงนี้เปิดเข้ามาของตัวบ้านอ่าประมาณนี้ครับ อ่าเห็นไหมฮะโอเคเลยนะแล้วก็จะมี ที่เก็บของใต้บันไดนะครับอ่าดูไหมจะอ่าดูนิดนึงก็ได้ครับเนาะเดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของว่าเก็บของได้เยอะหรือเปล่าก็ถือว่า พอสมควรนะก็ถือว่าเก็บของกระจุกกระจิกได้เล็กๆน้อยๆครับอ๋อตรงนี้เว้าด้วยนะครับคุณผู้ชม เว้าตามแนวบันไดอ่าเข้าไปด้านในลึกๆตรงนู้นนะครับก็ถือว่าเก็บของได้พอสมควรนะครับอ่าโอ้ขออภัยครับชนพัดลม อ่าโอเคครับคุณผู้ชมหลังนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับอยู่ถนนคูซ้ายหนองจอกนี่เองนะ มิตรไมตรีสิบทับหนึ่งครับอ่าด้านหน้าก็ถนนโล่งๆกว้างๆเลยเข้ามาประมาณสองกิโลตรงนี้จะเป็นมุมห้องน้ำนะคุณผู้ชมอ่าก็จะอยู่ใกล้กันนะครับตรงนี้ห้องน้ำด้านล่างใช้รวมแล้วก็ แขกไปไทยมาก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้แล้วก็เจาะไฟฝังอ่าด้านบนให้สวยๆแบบนี้ก็ลายกระเบื้องก็น่ารักดีปูสุดชนฝ้าสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่อ่าตามนี้เลยครับคุณผู้ชมน่ารักดีเก๋ๆนะครับอ่าล้างหน้าอ่างล้างมือก็เก๋เลยนะครับมีตู้ให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีกระจกนี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็มุมนี้ครับผมคิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยนได้ผมว่าใส่โซฟาชุดโซฟาต่างๆลงนั่งก็ได้แล้วก็อาจจะย้ายในมุมผมนะอาจจะย้ายโต๊ะโต๊ะทานข้าวชุดนี้ลงมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ครับอ่าก็ถือว่าห้องนี้กว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปชมห้องครัวเดี๋ยวผมพาชมห้องนี้ก่อนเลยนะครับอ่าห้องนี้เป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนะครับห้องนี้เลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมให้มองมุมนี้ก่อนนี่ครับทรงบ้านจะประมาณนี้นะเผื่อคุณผู้ชมยังไม่เห็นภาพนะครับนี่คือ ในมุมกว้างๆของตัวบ้านที่เข้ามาก็จะประมาณนี้อ่า ครัวนี้ผมว่ากว้างมากๆเลยคุณผู้ชมกว้างจัดๆเลยนะให้ผมหันให้ดูแต่ผมพาดูห้องนี้ก่อนนะห้องนี้เป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชม กว้างขวางเลยนะถือว่าโอเคเลยครับนู่นเลยนะสบายเลยกว้างจริงๆเลยนะเนี่ยครับยาวไปด้านในตรงนู้นเลยฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกเปิดสไลด์รับลมนะก็เป็นโซนที่สวนน้อยๆของเรานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เราเดินมาอ่าตรงนี้ครับแล้วก็ด้านบนเนี้ยก็จะทำเป็นฝ้าหลุมไฟซ่อนอ่าตรงนี้เราก็จะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะตรงนี้โคม แอล อี ดี ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ สวนเพื่อนบ้านนั่นเองครับคุณผู้ชมอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวนก่อนนะแต่ก็อยู่ห่างพอสมควรนะเราทำเว้นระยะแนวกำแพงออกมาอยู่นะครับไม่ได้ติดเลยสักทีเดียวก็เป็นส่วนตัวดีนะครับตรงนี้ อ่าก็มีพริกมะเขือตรงนี้ก็สบายเลยฮะทำกับข้าวก็ เปิดกระจกหาเพื่อนบ้านได้เลยครับอ่า สบายๆเลย ขอพลิกขอ <laughs> ขออันนี้เพื่อนบ้านได้เลยครับเออโอเค ก็นี่ฮะห้องครัวที่ผมจะพาชมนี่กว้างมากๆเลยคุณผู้ชม ตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องแสงให้นะครับอ่าช่องช่องช่องรับแสงให้สองช่อง แล้วก็พื้นด้านบนจะออกโทนสีขาวเป็นระแนงซ้อนร่องนะ ก็โทนออกดูสวยๆสบายตาดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย กว้างจริงคุณผู้ชมตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนซักล้างนะ ใส่ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเดินไว้ให้ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ครัวเป็นทรงตัวไอครับ ยาวต่อเนื่องไปด้านโน้น เป็นซิงค์สเตนเลสสองหลุมครับ แล้วก็กระเบื้อง top ก่อขึ้นมาใส่ขอบคิ้ว ตัดให้สีดำตัดขอบสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เตาแก๊สสองหัวครับ แล้วก็ฮูดดูดควันตรงนี้ พร้อมเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะคุณผู้ชมให้ตามนี้เลยครับ ก็โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูซิข้างในครับอ๋อข้างในก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะคุณผู้ชมอ่านี่ครับ ก็คือโอเค ตามนี้พร้อมใช้พร้อมเขาอยู่นะครับ แล้วก็การดูแลทำความสะอาดก็จะง่ายนะ ไม่เลอะเทอะนี่ครับให้มองในมุมกว้างไปอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ประตูนี้นะก็จะเป็นประตูที่เปิดออกด้านนอกนะครับ เดินเชื่อมจากหน้าบ้านไปนั่นเองครับนู่นเลยฮะเห็นไหม สบายๆเลย เวลาซื้อกับข้าวเดินมาก็เดินมาจากตรงนี้ครับ ไม่ต้องผ่านตัวหน้าบ้านนะก็สามารถเชื่อมเข้าที่ครัวได้เลย สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเคครับ ประตูนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมดูก่อนว่าคืออะไรอ๋อห้องน้ำครับคุณผู้ชม สบายนะห้องน้ำสามห้องเลยนะครับ ตรงนี้นี่เลยนะครับอาบน้ำได้ด้วยนะนี่ครับก็จะมีทำเป็นชั้นตรงนี้ให้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะอยู่อาบน้ำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะปรับเปลี่ยนเอานะครับ ตรงนี้เขามาใส่ตรงนี้ให้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเข้าไปอยู่เราก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ เพิ่มในส่วนอาจจะเอาออกมาไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับอ่างตรงนี้เวลาอาบน้ำก็ อาจจะโดนตรงนี้ได้นะครับอ่าแต่ก็มีให้ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะครับ ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สามครับ ตกแต่งสวยหรืออาจจะเป็นห้องน้ำปกติฮะไม่ต้องอาบน้ำห้องนี้ก็ได้นะครับอ่าหรือปรับเปลี่ยนเอาแต่ก็มีให้แล้วเนาะห้องนี้โอเคเลยนะครับ เป็นห้องน้ำที่สองที่อยู่ด้านล่างครับ ก็ถือว่าไม่ต้องแย่งกันนะก็ครบเลย นี่คือห้องน้ำที่สองครับที่อยู่ใกล้กันอยู่ชั้นล่างอ่านอกจากห้องนี้นะที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเลยนะกว้างจริงนะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะหากท่านใดสนใจก็รีบเลยครับ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรมาผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้าโอเคละชั้นล่างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชม วันนี้เสียงอาจจะออกแบบขึ้นจมูกนิดนึงนะฮะเหมือนจะเป็นหวัดครับคุณผู้ชมขออภัยนะครับ นี่ครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยนะคุณผู้ชมตามมาครับ บันไดเป็นไม้ครับอ่าแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอ่า มันจะมีหนึ่งพักใหญ่นะครับก่อนที่จะเดินเชื่อมแล้วก็ช่องแสงตรงนี้อ่าเปิดสไลด์ด้วยนะนะครับแล้วก็จะมีไฟข้างบนให้ลงมาเป็นโคมไฟ นี่ครับอ่าเจ้าตัวนี้มองหน้าครับน่ารักดีจัง โอเคเลยนะครับเป็น prop แต่งนะคุณผู้ชมตรงนี้บันไดเป็นไม้ขึ้นมาสองพักครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนประมาณนี้นะครับ ถือว่าเหมาะอยู่ครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะอ่าข้างบนก็ปูแบบเป็นเกรนิโต้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะอ่าจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องตรงนี้นี่เลยนะครับก็ไม่กว้างมากเนาะแต่ว่าก็ถือว่าน่าจะใส่เตียงหกฟุตได้สบายเลยแต่ว่าจุดเด่นคือเขาได้วิวครับคุณผู้ชมนี่ครับอ่ากระจกรอบบ้านเลยแล้วก็สามารถดูวิวได้รอบบ้านนะ สามารถมองวิวข้างบ้านของสวนเราได้เลยนะตรงนี้ครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะนี่คือในส่วนของตัววิว ห้องนี้นะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็สามารถมองไปด้านนอกประมาณนี้ได้เลยนะครับเงียบจริงๆเลยนะผมเข้ามารีวิวตอนนี้ก็ ได้ยินแต่เสียงตัวเองแหละก็ในซอยนี้ทั้งซอยแต่ก็มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งซ้ายขวานะครับก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยๆอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเงียบเลยแหละนะครับอ่ะห้องน้ำก่อนเลยครับคุณผู้ชมไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเนาะห้องน้ำด้านบนอ่ะเป็นห้องน้ำที่สามนะนี่ครับ ตกแต่งก็เหมือนกับด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าตามนี้นี่เลยนะกระเบื้องปูสดแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องสวิตช์ครับอ่าให้อยู่ตรงนี้มีช่องระบายลมแล้วก็สามารถอาบน้ำได้ในห้องนี้นะครับก็ถือว่ากว้างพอดีพอดีไม่มากนะครับไม่อึดอัดโอเคเลย ห้องนอนนี้จะเป็น master bedroom ครับห้องใหญ่ อยู่หลังบ้านนะครับอ่าตรงนี้ก็จะได้ตามแนวของตัวบ้านเลยมีกระจกระบายรับลมต่างๆให้มองได้รอบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ฝ้าฉาบเรียบอ่ามีโคมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยกว้างอ่าแนวยาวลึกไปด้านโน้นนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนเพิ่มกั้นเป็นห้องทำงานใส่โต๊ะตู้เตียงต่างๆได้เลยสำหรับห้องนี้ครับจัดตามใจชอบได้เลยก็ถือว่าครบนะครับบ้านหลังนี้นะฮะหมู่บ้าน เค ซี Green View นะครับอยู่ใน ซอยมิตรไมตรี สิบทับหนึ่งครับเข้ามาประมาณสองกิโลก็ขนาดเนื้อที่ห้าสิบตารางวาสามห้องนอนสามห้องน้ำครับมีพื้นที่สวนรอบบ้านครัวกว้างๆหากสนใจก็สามารถนั่งเข้ามาชมบ้านได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆบรรยากาศดี เงียบสงบน่าอยู่เลยนะครับ ถนนเข้ามากว้างนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เลยนะครับ ห่างจากถนนหลักนะครับ ถนนคูซ้ายประมาณ สอง กิโลเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม หากท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ โทรหาผมได้เลยครับ ปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะครับ ผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ